พี่น้องคะวันนี้เรามาเขตชายแดนนะคะ ทุกคน เรามาตลาดเขาดินใช่ไหมเจ้ตลาดเขาดินมากับพี่สาวค่ะนะคะ
พอมันอยู่ทางไหนไปสนใจทุเรียน
มากับพี่สาวนะคะ เรามาตลาดเขาดินกันใช่ไหมน้องข้าวโพดนะคะพี่น้องคะ
เด็กพอมึงอยู่รถเต็ดสีน้ำเงิน
อันนี้เขา อะไร เขาดินนะคะ อันนี้ก็ทางผ่านไปชายแดนนะคะ พี่น้องคะ
เด็กพ่อ
ราชอาณาจักรของไทยเรานะคะ ทุกคนนะคะ
มันจะตกนะลูก
ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะ วันนี้ราตรีก็ได้มา กับพี่สาวนะคะพากันมาเดินเลาะตามภาษาพี่น้องนะคะ ทุกคนค่ะ
ในเด็กพ่ออยู่
ประมาณนี้นะคะ ทุกคน
เห็นไหมพ่อเห็นยัง
นะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะราชอาณาจักรไทยเรานะคะ ตรงข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นของ
ฮะแม่บอก
เขมรนะคะ ทุกคน
ผมมีหมองจอด
นะคะ
ผมบอกแม่ว่า
นี่ค่ะทุกคนค่ะ
โมเมนต์เราสั่งเหรอมั้งน่ะ
ก็นี่ก็มาดูทุเรียนนะคะ
ฮะ นี่ล่ะแล้วอยู่เต้นสีฟ้านี่
โอ้นั่นน่ะ
มาเอาบักตันไปขึ้นนั่งก่อนพวกนั้นน่ะเขามีพาสปอร์ตเขาเดินไปได้
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนเงาะ
อันนั้นของพม่าฝ่ายทางโน้นเป็นประเทศลาว
เขียว
ประเทศลาวฝั่งโน้นน่ะ
ใช่ไหมนุ้ยตรงนี้ ประเทศลาวใช่ไหม
พม่า
พม่าค่ะพี่น้องค่ะ กัมพูชานะคะ ทุกคน
กัมพูชา อาณาจักรไทย
กัมพูชาอาณาจักรไทยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนติดกับชายแดนเลยนะ เพราะว่าเราอยู่ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งไทยเรานะคะ
อันนั้นเด็กพ่อสื่ออีหยัง
เป็นฝั่งไทยเรา
ว่า
ไหน
นี่เด็กพี่อ่านนี่
ไหนพี่เขย
เดี๋ยวแม่ลูก
พี่เขย พี่เขย
พ่อ
พี่เขย ตามหายายลีอะไรยายลีอยู่นี่
เสื้อใส
ฮะ
ไม่มี
เออบ่มีเงินสดคือกัน อุ๊ย
เขาไม่สแกนอ่ะ
เขาไม่สแกนเหรอ เอ้าเขาไม่ให้สแกนทำยังไงว่าเงินสดก็มีอยู่ประมาณ200เอง เอาคือปะยังไม่ได้ยังอยู่
เอาข้างในคุณ
เราเสียอารมณ์เลยเรา
จะเข้าไปเอาข้างใน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขึ้นมาสิล่ะ
ยังไม่ได้อะไรเห็ดก็ยังไม่ได้เลย
ของเก็บ
พี่เขยจะมานั่งข้างเมียเจ้านี่ เออ นั่งข้างกันนั่งหนึ่งพี่เขยกันน้อง
มัน
ธรรมดา
ก็ไม่นั่งหน้าว่านั่งหลัง
เอาพี่น้องค่ะ
ย่างแล้ว
ไอ้ต้าส่งกลับแล้ว
ไป ถ้านั้นก็ถอด มันเข้าไปตรงไหนได้
ว่าถ้าปล่อยพ่อทิ้งพ่อก็ไม่รู้เลยอะ
วันนั้นจะปล่อยน้องเมียทิ้ง
ยางมากป้า เอาเขาอยู่
ตามหายายลีก่อนมาน้องเมียไปฝั่งหนึ่งพี่เขยไปฝั่งหนึ่งพี่สาวไปอีกฝั่งหนึ่ง
กับมาผู้เดียวจำเด้เขาปล่อยทิ้งไว้นี่สิไปจังได
นี่มาถ่ายเนี่ย
ฝั่งนั้นจะปล่อยน้องเมียเดินเขาจะปล่อยคนที่เดิน <laughs> ถืออุ้มดีๆนะลูกนะ
หากมี ลูกชายยังไม่ปล่อยทิ้งอ่ะอุ้ยเข้าวีทำไมอ่ะ เข้า
ไม่ใช่
พูดได้ไหมไม่ได้เหรอ
ทำไมเขาไม่ให้สแกนล่ะพี่เขย
อ่ะทำไมเขาออกมาได้อ่ะ
เขามีพาสปอร์ต
จริงๆอ่ะมันเลี้ยว
เขามีพา
มาจาก
อ้อมนี่ได้นี่ไอ้พงเพิ่นบ่เบิ่งนี่มันอ้อมเขาเลี้ยวน่ะ
สปอร์ต พงอ้อมได้ได้ละพง
น่าเลี้ยวมันมีทางเบิดแต่เพิ่นบ่เบิ่ง
มันอ้อมได้อยู่ได้ละพง
มันกลัวไงมันกลัวเพราะว่า
เออเพิ่นบ่ฮู้
พงอ้อมได้อยู่เนี่ย
เพิ่นเห็นแล้ว
ได้ไหม
เออเขาไม่ว่าหรอก
อ้อม
เข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าได้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เออ
เฮ้ยไอ้
ไงไป
นี่เด้
ตัวเลย
ทางขวาก็อ้อม
อ้อมนี่เด้อ้อม
นี่ไงอ้อมเอออ้อม
เออ ก็ว่าเขายังมากันได้เหรอ แต่
พูนข้ามสะพานพุ่นเด้ชายแดนเขา
อ้อมได้อยู่ ถอยหลังก็ได้นู่น
ข้ามสะพาน
นู่นค่ะทุกคนตรงข้ามฝั่งนู้นสะพานนะคะ
บ่นั่นจะแต่ข้างใน
ตรงนี้มันยังเป็นเขตเราอยู่
เออเห็นแล้ว
ใช่มันยังเป็นเขตชายแดนเราอยู่
นี่เด้เห็นบ่
นี่ค่ะทุกคน
Kingdom of Thailand นี่นะ
นี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
เขาประเทศไทย
ถ่ายรูปด้วย
นี่ค่ะพี่น้องอยู่ตรงชายแดนเรานะคะ
ก็เป็นเขตเขาแล้ว
อันนี้ไม่เขตใครเขตเราอยู่ไหมเนี่ย
เขตเราฝั่งนี้ยังเขตเราอยู่
อันนี้ฟางห้าวพูด
เออ
แต่ถ้าข้ามสะพานเป็นฝั่งเขา
ข้าม ไปเป็นที่เขา
ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เราก็
อันนี้ค่ะแต่ก็สิมาขาย
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะพี่น้องค่ะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเรามา
ของตลาดชายแดน
ถ้าหน้าข้างหน้าดูไม่ได้เลยเนี่ย
เขาดินนะคะโอ้ยไม่ได้อยู่นี่แหละดีแล้ว
โอ้ยไม่นั่ง บอกเลยว่าไผสินั่งหน้านั่งเลยหนูบ่นั่ง
เออ
เละ
นั่งหลังนี่แหละก็ค่อยกลับ
เละแห้ง
กับฝนตกกับเปียกตอนกลับอ่ะ
นะคะทุกคน
โอ้โหดูเนี่ย
ทำไมเขาไม่ให้สแกนเขาบอกเหรอ
เขาเป็นพม่าเขมรเขาไม่สแกนเรา
เขาใช้เงินสด
อ้าว
ก็เงินสดพ่อไป
เราก็มีอยู่แค่200เงินสด
บอ
เรา
ซื้อปลาหมดแล้ว
กว่าหน้าตลาดมันต้องเอาเงินสดมา
ก็มีอยู่ในสแกน เอองั้นก็ให้พงจอดอยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวจะไปเอาไอ้นั่น ไอ้อะไรนะ เห็ดเพาะ
มันก็อ้อมออกคุณละ
เออนั่นแหละ
อ้อมออกคุณเลย
เดี๋ยวบอกให้มันจอดเดี๋ยวไปซื้อร้านนั้นก่อน
นี่แม่เรียก
ของ
กัปตัน
อยู่
ถูกเนาะ
นั่ง
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
บ่เห็นว่าเขาสิมาลง
ว้าเออแม่ต่อยหนู
กัปตันไม่เปื้อนเลยนะ
โอ้จับดีๆนะลูก
กัปตันไม่เปื้อนเพราะกัปตันพ่อกัปตันอุ้ม
แม่ต่อยหนู
มากับพี่สาวทุกคน
เห็นเขาลงเขาว่าจะมาลง 8-9
แต่ก็ไม่กล้าไม่อยากเดินมันแฉะว่ะ ตก
เดินมาจนสุดแล้ว
ทำไมในกล้องหน้าพี่นาลีใสจัง กล้องแต่งสวยเนาะ โอ้ย
โล 70 นู่นหอนโล70เปิด
ไหนดูดิ
เรียกเอาสิ
เป็นไหนเป็นไหนบอกแล้วว่าเตยจะลด500
ที่ถูกครับ เป็นไหน
ไหนดู
ซื้อไอ้มันเนี่ยมันมาของมันเนี่ย
อุ้ยอันนี้ 60 เอออุ้ยอันนี้
50 60
ตรงเนี้ย
50เห็นแล้ว นี่เยลี่50
ทุเรียน50
เออ
เมื่อกี้อ่ะ
เออ
บาท
จอดเขาจะไปเบิ่งก่อน
ไป
แล้วจะจอดตรงไหนล่ะ
ไป พงจอดเด้อพงเด้อจอดเด้อพง
จอดได้ จอดได้เบิร์ดนี่เดี๋ยวเพิ่นจอดแอบนี่ก็ได้
จอดแอบนี้เด้อพงเด้อ จะ
เนี่ย50ไปหาที่ดูโลละ
เออ มี เอามันมีแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่นะพี่เขยตั้งไว้แล้ว50ไม่แน่มันอาจตอนสายเนาะเจ้เนาะ
อิ่มเลยเราไม่ได้ซื้อไปบุก
ไปไป
นี่ร้านนี่ก็มีสแกนเขามีสแกนอยู่มั้งข้างในอ่ะ
ไปลง แม่นบ่
อยู่นี่เด้อลูกเด้อ
แม่ก็มีเงินสดแค่200 เท่านั้นเด้ถ้า
ไอ้นุ้ยเอามา 500ก่อนเดี๋ยวพ่อ
มันมีเงินสดอยู่บ่
โอนคืนให้เอามา 500
ข้อยก็มีสด200นอกจากในธนาคารคือกันหนูมีอีกไหมไม่ให้แม่นำ
นี่แล้วเอามี
พากันกดตรงตลาด
เดี๋ยวแม่กดเดี๋ยวแม่โอนให้ไหม
แตกเหรอ นี่มี300
เออมึงบ่เอาหยังเลยแม่นบ่
350บอ
บ่เอาไว้หั่นล่ะ
พากันนั่งอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
พอแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่โอนให้